ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้หลวงพ่อ พระครูวัชระชยาภินันท์หรือว่าหลวงพ่อเพชรเจ้าวาดวัดป่าพลาญเพชร ซึ่งวันนี้ก็ได้ มาบอกบุญญาติโยมทั้งหลาย ใน ช่วงนี้กำลังเตรียมการ คือจะมีการไหว้ครูบูชาครูในวันที่2กันยาที่จะถึงนี้ นะซึ่งก็ ในเวลาช่วงเช้าจะมีการบวงสรวง ไหว้ครูหลวงปู่สวง แล้วก็ครอบครู ทำบุญตักบาตรถวาย สังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในโอกาสวันครบรอบ 53 ปี ฉลองอายุวัฒนะของหลวงพ่อด้วยแล้วก็ไหว้ครูด้วย เป็นวันเกิดของหลวงพ่อด้วย อันนั้นก็จึงถือโอกาสนี้บอกบุญยังญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย รวมถึงศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวงได้ร่วมกันไหว้ครูบูชาครูหลวงปู่สวง ในวันที่2กันยา แล้วก็ไหว้ครูบูชาครู ครอบครู ซึ่งหลวงพ่อ ได้มาอยู่ที่วัดป่าพลาญเพชรแห่งนี้ โดยการนำพาหลวงปู่สวงได้นำมาหลวงพ่อคือหลวงพ่อเพชรที่อยู่กับหลวงปู่สวงเมื่อ ปีพ.ศ. 2525 ตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร <coughs> ซึ่งก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากหลวงปู่ ในช่วงนั้นหลวงพ่อ ไปสอบธรรมสนามหลวงที่บ้านนาวอย เดินทางไปเจอหลวงปู่อยู่กลางทุ่ง ก็ ไม่ได้คิดอะไรแต่เผอิญว่า หลวงปู่ ท่านคงจะทำให้หลวงพ่อ หิวน้ำมากไม่ได้ฉันน้ำก็จึงได้ไปขอน้ำท่านฉันส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนหลังแต่ตอนนี้ก็จะมาขอเท้าความที่ วันที่2ก่อนเหตุที่เราทำบุญในวันที่2เพราะอะไร วันที่2นั้นเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อ นะซึ่งครบรอบ53ปี ฉลองอายุวัฒนะลูกศิษย์ลูกหาก็เลยจัดงาน ช่วงเช้าจะมีการบวงสรวง ถวายครูบูชาครูเสร็จแล้วทำบุญตักบาตร หลังจากนั้น ในช่วงบ่ายก็จะมีการบายสีสู่ขวัญผูกข้อต่อแขน เปลี่ยนผ้าไตรสงน้ำแล้วก็ ในช่วงเย็นก็จะมีการบวงสรวงเปิดทรัพย์อีกรอบหนึ่ง ก็ จะมีศิษยานุศิษย์จากหลายๆที่มาร่วมกันบางท่านอาจจะมาช่วงเช้าไม่ได้ก็จะมาร่วมในช่วงเย็น ก็จึงได้บวงสรวงช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง จึงขอบอกบุญอย่างศิษยานุศิษย์นะอะไรที่มีเวลาว่าง ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยได้ ครอบครูเมื่อปีที่แล้ว หรือครอบครูที่ผ่านๆมาที่มาสัก เมตตามหานิยมหรือได้ ถวายตัวเป็นศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวงถวายตัวเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเพชร นะก็ขอเจริญพรในวันที่2เรามีกิจกรรมกันทั้งวัน ในวันที่2จัดวันเดียวแล้วเสร็จนะ ในช่วงเช้าก็คงจะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องจากว่าวันนั้นเป็นวันพระวันธรรมสวนะด้วย เป็นวันศาสตร์ใหญ่ด้วย ก็อาจจะ คลุกคลักนิดนึงเนื่องจากว่าหลายท่านก็อาจจะทำบุญศาสตร์ ที่บ้านของตน เสร็จแล้วในช่วงบ่ายจะได้เดินทางมาที่นี่มาร่วมบุญมาร่วม เปลี่ยนผ้าไตรมาร่วมสรงน้ำ ก็ขออนุโมทนา
ครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ในส่วนของวัดตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาปรับปรุงหลายๆอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างครับท่าน
อ๋อตอนนี้หลวงพ่อก็กำลังเตรียมการก็คือการเทลานวัด เทลานวัดเพื่อให้สะดวกกับการที่ญาติโยม เดินทางมาร่วมงานร่วมบุญก็จะได้มีที่จอดรถ มีเดินสะดวก ถ้าหากว่าเราไม่เท เวลาฝนตกมามันก็จะแฉะ ทำให้ไม่สะดวกกับการที่จะ นำรถนำเรือขึ้นมาจอดข้างบน ก็เลยต้อง เททีนี้ในเรื่องของการเทถามว่าหลวงพ่อ ได้ปัจจัยมาจากไหนตอนนี้ก็ยังไม่มีติดหนี้เขาอยู่ นะก็ขอ ใช้เครดิตทางละลมวัสดุอยู่ใจคงจะ ใช้งบประมาณอีกประมาณสัก200,000น่าจะเทแล้วเสร็จญาติโยมผู้มีศรัทธาเศรษฐีใจบุญทั้งหลาย ได้ร่วมกัน เทลานวัดเพื่อให้สะดวกกับการที่ ผู้แสวงบุญได้มาร่วมบุญ ในการเทครั้งนี้เราก็ใช้คอนกรีต โดยก็เป็นรถซีแพคนะซึ่งก็ได้ ถามช่างประเมินก็คืออาจจะเป็นสแตง24ก็คือ คิวละ 2,400 บาทรถหนึ่งก็ประมาณ6คิวนะก็ประมาณ6คิว ก็ ใช้อยู่ ประมาณ10กว่ารถที่จะเทตรงนี้จะเต็ม ประมาณ10กว่ารถถ้าใครจะ ร่วมบริจาคคนละ5 บาท10 บาทหรือคนละ100 200 1,000 2,000คนละคิว2คิวคนละรถนะคุณโยมนะท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาร่วมกันเท ลานวัดจะร่วมบริจาค สนับสนุนช่วยกัน ก็เจริญพรโอน เข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีวัดพระลานเพชรวัดป่าพระลานเพชรเลขที่บัญชี 409 095 1684 409 095 1684 ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดพระลานเพชร จะได้ร่วมกันเทคอนกรีตหน้าวัดขอเจริญพรอนุโมทนาบุญขอคุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของเทพไทยเทวาทั้งหลายที่สถิตอยู่ณ ขอบ วัดพระลานเพชรแห่งนี้ จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยหนุนส่งให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
ครับแต่ก่อนตรงนี้ก็เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ น่าจะย้ายไป อยู่ที่อื่นนะครับ ถ้าทำเสร็จก็จะมีที่ไว้เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นลานหินหมดเลยนะครับ จะปูพื้น ถ้าญาติธรรมจะร่วมบริจาคร่วมปูพื้นตรงนี้ก็ร่วมได้นะครับท่านผู้ชมครับ10 บาท 20 บาทโอนเข้าบัญชีวัดเลยนะครับวัด ป่าพลานเพชรนะครับ ตัวนี้ก็อยู่หน้าโบสถ์นะครับ อยู่หน้าโบสถ์หลวงปู่สวงนะครับ โบสถ์ที่เราทำนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อนะครับ ก็มีการทำวัดสวดมนต์อยู่นู่นนะ โอ้เจ้าแม่ตะเคียนก็วางไว้ที่นี่นะ ก็คือเก็บไว้ก่อนเนาะเต็นท์ก็ย้ายมาที่นี่ก่อนนะฮะชั่วคราว นะครับ จะย้ายมาที่นี่ก่อนชั่วคราวนะฮะ อันนี้คือบริบท วัด ป่าพลานเพชรนะครับ คุณผู้ชมครับนะครับ ก็มาจอดไว้มา ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะปูพื้นแล้วก็จะย้ายมาใหม่ เพราะว่า วันที่2ก็จะมีงานเนาะ จะมีงานนะครับ เดี๋ยวเอ็ดก็จะกลับไปนะครับ เมื่อกี้นี้หลวงพ่อเพชรนะครับ นั่งรถทิศพันธ์นะครับ นั่งรถทิศพันธ์จะไปมาจากถ้ำนะครับ มาจากถ้ำนะ ครับ หลวงพ่อเพชรนั่งรถนะครับ ครับนี่คือสถานที่วัด พลานเพชรนะครับ วัดเขาพลานเพชรนะครับ ก็ เป็นสถานที่ ตอนนี้นะครับเจ้าแม่ตะเคียนก็ได้ยกออกมาแล้วนะครับ